สวัสดีทุกคน ตอนนี้ล่ะเป็นเวลาสวยแล้ว ช่วงนี้บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปเพราะว่าเป็นหวัด เดี๋ยวสิมาให้เบิ่ง สิพากินข้าวปุ้นแจ่วขิงมาเบิ่ง มื้อนี้ตากล้องไปซื้อข้าวปุ้นแจ่วขิงมา เห็นบ่ อยู่ลาวเขาเจ้าจะฮ้องว่า อยู่ลาวเขาเจ้าจะฮ้องว่าข้าวปุ้นแจ่วขิง เดี๋ยวอีหล่าสิมาปรุงให้เบิ่ง คือถ้วยตัวเองอันหนึ่ง ถ้วยตากล้องตัวหนึ่ง สิกินกันสองคนเพราะว่า อ่า อีแม่ อีพ่อ แล้วก็เด็กๆจะบ่มักออกกล้อง นี่ก็คือจะเป็นน้ำตาล ว้าย เราจะไปซื้อสำเร็จรูปมาเลย เพราะว่า มันเฮ็ดหลายอย่างโพด ใส่น้ำตาลหลายๆจึงแซ่บ <laughs> อันนี้ อ่า อันนี้จะเป็นผงนัว บ่ใส่หลายผงนัวนี่ ย้านหล่น อันนี้จะเป็นนี่ข้าวปุ้นแจ่วขิง อันนี้จะเป็นแจ่วขิง จะเป็นแจ่วขิงค่ะ บ่ได้ออกไปถ่ายคลิปแล้วช่วงนี้นะเป็นหวัดเป็นไข้ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไป ก็หามีแฮงลูก โอ้ย คลิปอันเซเว่นหั้นนะ คลิปที่หล่าไปถ่ายเซเว่นหั้นนะ ป๊า คนเบิ่งหลายหลายขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อ แบบคือมีกำลังใจ ไข้อยู่หั้นนะ ก็มีกำลังใจฮึดขึ้นมาเบิ่ง แบบมาเบิ่ง โอ้ย คลิป อันนี้จะเป็นน้ำปลา คนคือเบิ่งหลายแท้ คนคอมเมนต์ก็หลายหลาย ได้ยินว่าช่องอีหล่าหั้นใกล้สิผ่านกฎแล้วเดะ ช่วยดันแหน่ทุกคน ช่วยผู้ละเล็กผู้ละน้อย ผู้ละหนึ่งไลก์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์ พอให้ผ่านกฎ ที่จริงข้าวปุ้นแจ่วขิงไปกินอยู่ร้านนี่สิมี อ่า ปลานิล มีไก่ มีลวกซี้น มีหยังนำ แต่ว่ามื้อนี้งบน้อย กินตามงบ อันนี้คือน้ำปลาแดกเด้อทุกคน น้ำปลาร้านั่นแหละ เออ นี่ก็จะคน มันเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บแฮง อ้อ ลองสดบักถั่ว อืม ก้านจอง กะหล่ำ หัวไก่ อืม แบบ น้ำ น้ำร้อนนะนี่ น้ำนี้เพิ่นเอามาใส่ก็จะน่าจะแม่นน้ำข้าวปุ้นนำ น้ำลวกผักนำ ปลาคือมาแซ่บคักแท้ว่ะ น้ำนี่ใส่พอประมาณ มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลาย ปกติอยู่บ้านจะบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปกินคลิปหยังให้เบิ่ง เพราะว่ามันสิยากขายเครื่องเด้ ก็เลยจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ชิมก่อน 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 เอาปิแล้วแล้วของเจ้าน่ะ มานี่เลย ชิมเบิ่ง <laughs> นี่นะคะทุกคน เราสิใส่น้ำหน่อยหนึ่ง ใส่พอประมาณนั่นแหละ แซ่บ ว้าย หลังจากใส่น้ำแล้วเราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ถั่วงอก หอมป้อม ใครแต่ช่วงนี้หอมป้อมหั่น อ้าวแพงแน่ละ นี่จะเป็นผักก้านจอง ผักก้านจองแล้วก็ กะหล่ำ ใส่ลงไปค่ะ ข้าวปุ้นนี่เป็นข้าวปุ้น อุ๊ย เป็นข้าวปุ้นเส้นสดนะจ๊ะ เขาเจ้าแบบ บีบใหม่ๆเลย เดี๋ยวคนละ มันหยังเนาะ <laughs> มาดุงตุงนาง
หมดรายการผีแล้วบัดนี้
<laughs> นี่สิให้ให้สิให้เบิ่งเด้อ นี่ข้าวปุ้นเฮานะ กินสองคน เดี๋ยวซิมให้เบิ่งก่อน แล้วก็สิพัน คิดว่าลูกค้ามาซื้อเครื่อง
เป็นหยัง
แซ่บ หัวไก่ ผู้ใดอยากกินมาเอาอยู่ส้นสะพานเด้อ สิหิ้วไปส่ง ส้นสะพานหนองคายอะ ยอดคือบัง จุดเริ่มต้น เฮ็ด YouTube เห็นมีแรงบันดาลใจ ก็คือ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดแล้วเขาเจ้าได้เงินน่ะ ทีนี้ เราอยู่บ้านนอกเนาะ เขาเจ้าก็เฮ็ดคลิปแบบหาอยู่หากินอิหยังซี้นะ เขาเจ้าก็คือแบบว่า เฮ็ดแล้วเขาเจ้าคือได้ เขาเจ้าก็คือมีคนไปเบิ่ง เขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดคลิปแบบ บางช่องบางคลิปหั้นนะ ก็บ่ได้ลงทุนบ่ได้อิหยังเลยซี้นะ เขาเจ้าก็มีคนเข้าไปเบิ่ง ทีนี้เราก็อยู่บ้านนอกคือกัน เราก็สิเฮ็ดบ่ได้แด่บ่ว่าซั้น เลยว่าตัดสินใจเฮ็ดสร้างช่องแรกๆบ่รู้หยังเลยทุกคนบ่รู้ว่าสิตัดต่อแนวใดไปเบิ่งโลดคลิปคลิปสาวหล้าหลังๆน่ะบ่รู้สิตัดคลิปแนวใดคิดหยังก็เว้าเฮ็ดหยังก็เว้า จนเริ่มมาสี่ห้าคลิปก็พอเริ่มรู้ว่าเออเราต้องเฮ็ดตัดต่ออยู่นั่นอยู่นี่ซี้นะเฮ็ดคลิปแรกแรกใช้โทรศัพท์นี่แหละถ่ายบ่มีไผสนับสนุนเลยเดะบอกว่าเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดแล้วมันสิได้หยังมันสิเป็นแนวใดมันสิไปแนวใดเอาเวลาหั้นมาขายเครื่องดีกว่าเอาเวลามานั่นนี่ดีกว่าแต่เรามันก็หัวดื้อไงคล้ายคล้ายคนหัวดื้อก็เฮ็ดหนึ่งมาเราน่ะบ่มีคนดันบ่ได้รู้จักคนดังทางใดเลยแล้วก็คล้ายว่าตัวคนเดียวนะเริ่มจากศูนย์อีหลีนี่ล่ะเริ่มจากศูนย์เลยเริ่มจากศูนย์มาบัดทีนี้มันสิมีอยู่เอฟคอยให้กำลังใจตลอดดูจบคลิปนะดูจนจบไม่ข้ามโฆษณา มากดไลค์กดแชร์มาให้กำลังใจอะไรทำไมหลากหลายที่นี่เราก็เอ๊ะเราเฮ็ดมาบ่พอสองเดือนเราก็มีคนมาแบบมาเว้าจั่งซี้กับเราซี้นะก็เลยว่ามีกำลังใจเฮ็ดต่อแล้วนับตั้งแต่มื้อนั้นเราเริ่มเราเริ่มสร้างช่องประมาณเดือนเดือนเมษานี่ล่ะเดือนเมษามันเป็นช่วงใกล้สิฮอดสงกรานต์นี่ล่ะเราก็เริ่มสร้างช่องมาจนมาฮอดปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้เดือนเดือนเก้าแหละเราใกล้สิฮอดพันคนติดตามแล้วแต่ว่าชั่วโมงนี้ยังยืนอยู่ไกลอยู่แล้วทีนี้มาฮอดมื้อนี้เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ถามว่าเป็นหยังคือต้องเฮ็ดว่าเป็นสาวหล้าพาเที่ยวเป็นหยังคือบ่พากินพาอิหยังไปมันจึ่งได้เฮ็ดอยู่บ้านซึ่งต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยเป็นคนมักเที่ยวเที่ยวก็บ่แม่นแบบเที่ยวกินเหล้ากินเบียร์บ่แม่นเที่ยวบาร์อิหยังดอกเราน่ะขายของชำอยู่บ้านอยู่หน้าบ้านซี้แหม ก็เลย มื้อพักก็เลยอยากลองไปเที่ยวซี้นะ เก็บความทรงจำไว้นำ แล้วก็เฮ็ดมาฮอดนี้ก็บ่รู้ว่าในระยะปีหนึ่งหั้นเราสิผ่านกฎของทาง YouTube เพิ่นบ่ แต่ก็สิถ้ามื้อใดผ่านก็สิย้อนกลับมาเบิ่งมื้อนี้ที่คิดออกอัดคลิป เริ่มแบบงงงนะ เริ่มเฮ็ดคลิปแบบงงงแบบ อยากเฮ็ดก็เฮ็ดซี้นะ หลายคนก็บ่เข้าใจ มี สิเว้าสู่ฟัง มี มีญาติหั้นล่ะ คล้ายคล้ายอยู่ลาวสิฮ้องว่าพี่น้อง มีพี่น้องคนหนึ่ง มาซื้อเครื่องนี่ล่ะ มาเว้าว่า โอ้ เราเข้า YouTube น่ะ เราเห็น อั่น ช่องโตอยู่ว่าซั้น เราเห็นโตอยู่เด้อว่าซั้น เราก็บอกว่า เห็นก็กดเข้าไปเบิ่งให้แหน่ เข้าไปกดไลก์กดแชร์ให้แหน่ เราก็บอกว่าแนวนี้ แล้วพี่น้องเรานะ ญาติเรานะ สวนกลับมาหาเราเลยว่า บ่ เว้าคำว่า กูเห็นหน้ามึงแล้วกู อั่น บ่อยากเบิ่ง กูคร้านเบิ่งว่าซั้น แล้วเราก็ ปะโถ มันปานนี้พู้นบ่ว่าซั้น ก็เลยปากบ่ออก แล้วสมมุติว่าเราเฮ็ดมาฮอดส่ำนี้แล้วอะนะ ถ้าเรายังบ่ผ่านกฎอยู่หั้นนะ เราก็กลับ สิหยุดเฮ็ดมันก็บ่ได้แล้ว เพราะว่า มันเป็นกึ่งกึ่งกลางกลางอะนะ กลับไปก็ย้านเขาเหยียบ จำเป็นก็ต้องได้เฮ็ดต่อ แค่นี้ล่ะทุกคน เข้ามามื้อนี้ก็มีเรื่องส่ำนี้ล่ะสิมาเว้าสู่ฟังเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคน ฝากกดไลก์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้แหน่ ฝากเด้อทุกคนเด้อ ฝากกดไลก์กดแชร์ฝากกดติดตามให้อีกครั้งหนึ่ง ขอบใจหลายทุกคน บ๊ายบาย